สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จัก สิบห้า ต้นไม้ที่ฟอกอากาศภายในบ้าน และสามารถดูดสารพิษได้ มลภาวะทางอากาศในเมืองไทยเริ่มรุนแรงขึ้นทุกที ทั้งฝุ่น PM สองจุดห้า และเขม่าวควันจากยวดยานพาหนะที่เป็นตัวการหลักทำให้อากาศบริสุทธิ์หดหายไปเรื่อยๆ หลายคนเริ่มหันมาพึ่งพาเครื่องฟอกอากาศ แต่ก็มีคนที่เริ่มหันมาปลูกและสนใจต้นไม้ ฟอกอากาศภายในบ้าน เพื่อดูดซับสารพิษต่างๆ กันมากขึ้น จนเกิดเป็นเทรนด์ฮิตขึ้นมา ไม้ประดับธรรมดาที่ปลูกในบ้านหรือที่เราใช้ตกแต่งห้องต่างๆของเรานี่แหละ มีประสิทธิภาพในการดูดซับและกำจัดสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ เช่น สารฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอโรเอทิลีน เบนซีน และสารมลพิษอื่นๆ เรามาดูตัวอย่างบางส่วนของต้นไม้ฟอกอากาศที่ดีที่สุดที่ได้รับการยอมรับจากนาซาว่าสามารถฟอกอากาศบริสุทธิ์ได้จริง และเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างทั่วโลก และยังช่วยให้ห้องของเราสวยขึ้นอีกค่ะ มาทำความรู้จักต้นแรกนะคะ ต้นเดหลี ต้นไม้ในร่มที่ช่วยดูดซับและกำจัดสารเบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอโรเอทิลีน แอมโมเนีย ไซลีน โทลูอีน และสารมลพิษอื่นๆในอากาศได้ มีอายุหลายปี สีขาวสวย มีกลิ่นหอม ความสูงประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ปลูกใส่กระถางสานเก๋ๆไว้ในห้องได้นะคะ ส่วนวิธีปลูกต้นเดหลี พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่ม เช่น ห้องนอน ห้องนั่งเล่น สภาพแสง ใต้ร่มเงาแสงประดิษฐ์ การรดน้ำ ให้รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หรือสองวันต่อครั้ง อุณหภูมิที่ต้นเดหลีจะเติบโตได้ดีคือ สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ต้นที่สองของเราจะเป็นต้นเบญจมาศ ไม้ดอกสีสันสดใสที่คนชอบปลูกในบ้าน มีส่วนช่วยในการกรองสารพิษอย่างแอมโมเนียและเบนซีน ซึ่งเป็นสารพิษที่พบมากในพลาสติก ผงซักฟอก และกาว ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย มีหลายสายพันธุ์ มีขนาดเล็ก สูงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เซนติเมตร ปลูกจนโตเต็มที่แล้วก็ตัดมาเสียบแจกันประดับตกแต่งบ้านเรือน หรือห้องพักได้อีกด้วย วิธีปลูกเบญจมาศ พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกกลางแจ้ง ริมระเบียง หรือปลูกในห้องนั่งเล่น ห้องครัว ชอบแสงแดดจัด รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ ห้าถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ต้นที่สาม ตีนตุ๊กแกฝรั่ง ช่วยดูดซับและกำจัดสารเบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอโรเอทิลีน ไซลีน และโทลูอีน ออกจากอากาศได้ เป็นไม้เถาเลื้อย ใบเป็นแฉก คล้ายใบตำลึง มีหลากสี หลายพันธุ์ ปรับตัวได้ดี ดูแลไม่ยาก ได้รับความนิยมในการนำไปปลูกเพื่อแต่งบ้านในแถบยุโรป จับมาใส่กระถางวางบนชั้นให้ใบค่อยๆห้อยลงมาก็สวยไปอีกแบบนะคะ ส่วนวิธีปลูกต้นตีนตุ๊กแกฝรั่ง พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่ม เช่นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงาหรือแสงประดิษฐ์ การรดน้ำ สามวันต่อครั้งหรือรดเมื่อดินแห้งสนิท อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ ห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส สี่ ลิ้นมังกร พืชในร่มที่แข็งแรงและสมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ต้องดูแลเยอะ มีอายุอยู่ได้หลายปี สามารถกำจัดสารพิษที่ระเหยอยู่ในอากาศได้อย่างดี และยังช่วยผลิตออกซิเจนที่บริสุทธิ์ในเวลากลางคืนด้วย ใบเป็นรูปหอกแข็ง หนา ตั้งตรง มีลวดลาย สีเขียวเข้มอมเทา พร้อมแถบสีเขียวอ่อน พาด หลายคนจึงนิยมนำมาประดับตกแต่งห้อง วิธีปลูกลิ้นมังกร พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่ม เช่นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องน้ำ แสงใต้ร่มเงา หรือแสงประดิษฐ์ ควรรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ ห้าถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ลำดับที่ห้า ดอกเยเบล่า ช่วยดูดซึมสารพิษในอากาศและผลิตออกซิเจนในระดับสูงตอนกลางคืน เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือผู้ที่มีอาการหายใจผิดปกติ เป็นไม้ดอกที่นิยมนำมาประดับตกแต่งสวน แต่ดอกที่บานไม่ทนนาน ร่วงเร็ว จึงดูแลรักษาค่อนข้างยาก วิธีปลูกเยเบล่า พื้นที่ที่ควรปลูก ในร่ม ห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น แสงใต้ร่มเงา หรือแสงแดดรำไร การรดน้ำ ควรรด สองถึงสาม วันต่อครั้ง หรือรดเมื่อดินแห้งสนิท อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หก พลูด่าง สามารถกำจัดสารเบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน และโทลูอีน ที่อยู่ในอากาศได้ ปลูกง่ายตายยาก เหมาะแก่การปลูกในอาคารหรือที่อยู่อาศัย มีข้อควรระวังเล็กน้อย คือ ใบเป็นพิษต่อเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง หากมีสัตว์เลี้ยงต้องปลูกให้สูงขึ้นสักนิดนะคะ ส่วนวิธีปลูกพลูด่าง พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ในร่มที่ไหนก็ได้ แต่ให้ห่างจากเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยง แสง ใต้ร่มเงาหรือแสงประดิษฐ์ การรดน้ำ สามวันต่อครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ต่อมานะคะ ลำดับที่เจ็ด แก้วกาญจนา ช่วยกำจัดสารเบนซีนและฟอร์มาลดีไฮด์ รวมถึงสร้างออกซิเจนในปริมาณมากด้วย มีพันธุ์ที่เป็นที่นิยมมากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ สีสันฉูดฉาดสวยงาม แต่งบ้านได้หลายมุม แต่ผลัดใบง่าย ต้องดูแลเป็นพิเศษ วิธีปลูกต้นแก้วกาญจนา ตำแหน่งและพื้นที่ที่ควรปลูก ในร่ม ห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงาแสงประดิษฐ์ การรดน้ำควรรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส แปด เศรษฐีเรือนใน สามารถกำจัดสาร วี โอ ซี หรือสารอินทรีย์ระเหยง่ายที่มักพบในสารประกอบหรือสารทำละลายในงานอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงคาร์บอนมอนอกไซด์และไซลีนด้วย เป็นพุ่มใบเรียวสีเขียวเหลือง โค้งงอแผ่ขยายลงด้านล่าง ปลูกในกระถางเล็กๆก็น่ารักน่าเอ็นดู วิธีการปลูกเศรษฐีเรือนใน ปลูกในพื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก คือในร่ม ห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงา แสงประดิษฐ์ การรดน้ำ สามวันต่อครั้ง หรือรดเมื่อดินแห้งสนิท อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลำดับที่เก้า ว่านหางจระเข้ พืชที่มีสรรพคุณครอบจักรวาล นำมาใช้รักษาโรคตั้งแต่สมัยโบราณ ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และมีประสิทธิภาพในการกำจัดเบนซีนและฟอร์มาลดีไฮด์ เนื้อข้างในยังสามารถนำไปทำอาหาร ขนม และเครื่องดื่มได้หลายเมนูด้วย วิธีปลูกว่านหางจระเข้ พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ในร่ม ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ริมระเบียงที่รับแสง สภาพแสงใต้ร่มเงา แสงแดดรำไร การรดน้ำ ควรรดสองวันต่อครั้ง หรือรดเมื่อหน้าดินเริ่มแห้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไปต้นที่สิบ จั๋ง ช่วยดูดซับและกำจัดเบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอโรเอทิลีน ไซลีน และโทลูอีนในอากาศ ช่วยลดระดับแอมโมเนียที่พบได้ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหลายประเภทได้ด้วย ลักษณะต้นเป็นกอ สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร ใบเป็นแฉกคล้ายพัด สีเขียวเข้มเป็นมัน ปลูกในภาชนะสารหรือไม้ จะช่วยแต่งห้องให้ดูมินิมอลมากขึ้น วิธีปลูกจั๋ง พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในห้องนอน ห้องนั่งเล่น ทางเข้าบ้าน พื้นที่ในร่ม สภาพแสง ใต้ร่มเงาแสงประดิษฐ์ การรดน้ำ ควรรด สองถึงสาม วันต่อครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไป ยางอินเดีย ด้วยใบที่มีขนาดใหญ่ จึงมีประสิทธิภาพในการดูดซับและกำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ สารเคมี รวมถึงช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนให้เป็นออกซิเจนที่บริสุทธิ์ และยังสามารถกำจัดแบคทีเรียและสปอร์ของเชื้อราในอากาศได้อีกด้วย เป็นไม้ยืนต้นใบกลมหนา สีต่างกันไปตามสายพันธุ์ เช่น เขียว เหลือง และแดง เรามักจะเห็นบ่อยตามคาเฟ่ หากใครอยากแต่งห้องครัวสไตล์คาเฟ่เก๋ๆ ต้องซื้อมาลองนะคะ ส่วนวิธีปลูกยางอินเดีย พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่มในสวนที่มีพื้นที่ เพราะต้นยางอินเดียสามารถสูงได้ถึง หนึ่งถึงสอง เมตร จึงควรเลือกปลูกในบริเวณที่มีพื้นที่ สภาพแสงใต้ร่มเงาแสงประดิษฐ์ การรดน้ำ สาม วันต่อครั้ง หรือรดเมื่อดินแห้งสนิท อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ สิบสองถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลำดับที่ สิบสอง คือ หน้าวัว เป็นไม้ดอกไม้ประดับสำหรับแต่งบ้านที่ช่วยดูดซับและกำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ แอมโมเนีย ไซลีน และโทลูอีนในอากาศได้ ใบสวยงาม แต่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่เป็นรูปหัวใจออกดอกเหนือก้านใบ ออกได้ตลอดทั้งปี ปลูกติดบ้านไว้ มองเห็นตอนไหนก็ชื่นใจแน่นอน วิธีปลูกดอกหน้าวัว ควรปลูกในร่ม ห้องนอน ห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงาแสงประดิษฐ์ ควรรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง และเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลำดับที่ สิบสาม ฟิโลเดนดรอนใบหัวใจ มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดฟอร์มาลดีไฮด์โดยเฉพาะลักษณะเป็นไม้เลื้อย ใบรูปหัวใจสีเขียวสดใส ใบใหญ่สวยงาม เข้ากันดีกับการแต่งบ้านสไตล์ลอฟต์ปูนเปลือย ทำให้บ้านดูเท่และสดชื่นขึ้น วิธีปลูกฟิโลเดนดรอน พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่ม ห้องนอน ห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงา แสงประดิษฐ์ การรดน้ำ สามถึงสี่ วันต่อครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดี สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลำดับต่อไป เฟิร์นบอสตัน ช่วยกำจัดฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน โทลูอีน และเชื้อโรคในอากาศ เชื้อรา แบคทีเรีย จากอากาศภายในอาคาร ลักษณะต้นเป็นพุ่มสวยงาม ใบทึบแน่น โค้ง และแข็ง ลักษณะคล้ายใบมะขาม นำมาแต่งห้องสีขาวก็จะช่วยเพิ่มสีเขียวให้ห้องดูสดชื่นขึ้นเยอะ วิธีปลูก พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกในร่ม ห้องนอน ห้องนั่งเล่น สภาพแสงใต้ร่มเงา แสงประดิษฐ์ การรดน้ำ ควรรดน้ำวันละสองครั้ง เช้าและเย็น อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลำดับสุดท้าย ลำดับที่ห้า ต้นไทรย้อยใบแหลม สามารถกำจัดเบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน และโทลูอีนได้ เป็นไม้ยืนต้นใบหนาเป็นมัน ปรับตัวได้ดีกับทุกสภาพอากาศ จึงได้รับความนิยมนำมาปลูกเป็นอย่างมาก วิธีปลูกไทรย้อยใบแหลม ตำแหน่งที่ควรปลูก ห้องนั่งเล่น ริมระเบียงที่รับแสง พื้นที่และตำแหน่งที่ควรปลูก ควรปลูกกลางแจ้ง ห้องนั่งเล่น ริมระเบียงที่รับแสงได้ สภาพแสงแดดจ้า แสงแดดรำไร การรดน้ำ สามถึงสี่ วันต่อครั้ง อุณหภูมิที่เติบโตได้ดีคือ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เพราะการอยู่บ้านที่มีอากาศบริสุทธิ์เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจึงอยากให้ทุกคนหันมาสนใจเรื่องต้นไม้ฟอกอากาศกัน ยิ่งมีการรับรองจากนาซาด้วยแล้วว่า ต้นไม้เหล่านี้สามารถกำจัดสารพิษและคืนอากาศบริสุทธิ์ให้แก่คุณได้จริง จะรอช้าทำไมคะ ไปปลูกต้นไม้เหล่านี้ในบ้านของคุณกันเถอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดแจ้งเตือนไว้นะคะ